เดี๋ยววันนี้วันหยุดนะครับ เราก็มาล้างรถกันนิดหนึ่ง อีกคันหนึ่งเนี่ยล้างไปแล้วนะครับ สุประโชค แล้วก็เผื่อใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ เขาจะมี โอ้โห เดี๋ยวต้องดูดฝุ่นก่อน ถ้าเป็นรถรุ่นนี้นะครับของตัว Civic เนี่ย อันนี้เป็นรถของภรรยาเป็นรถของพี่ต้อม เขาไม่มีตัวเกจวัดความร้อนนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะสตาร์ทเนี่ยต้องให้ไฟตัวนี้ดับก่อนนะ เนี่ย เนื่องด้วยอากาศเย็นนะครับ ก็พอสมควรใช้เวลาสักนิดหนึ่งก็น่าจะประมาณสัก 30 วินาทีนี่ดับไปแล้วนะครับ ก็ออกตัวได้เลย รุ่นนี้เขาก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ กดลงแบบนี้ หลังจากนั้นเวลาเข้าเกียร์ว่างนะครับ ก็มีหลายๆท่านก็อาจจะเป็นตัว N ก่อน ดันเป็นตัว N แล้วก็ขึ้นเบรกมือเนาะ แล้วก็ปล่อยรถมันจะไหลกึกนึง อันนี้เหมาะสำหรับทางลาดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทางปกติธรรมดาเราก็สามารถดันเป็นตัว P เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ลองดูเฉยๆ แล้วก็เวลาจะดับเครื่องตรงนี้ก็จะมีปุ่มให้ดับตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นถ้าใช้รถรุ่นนี้ถ้าเป็นของ Isuzu ใช่ไหมครับ มันต้องดันเข้าหาตัวพวงมาลัยแบบนี้ ดันเข้ามาแบบนี้นี่ ดันแบบนี้ แต่ว่าถ้ารุ่นนี้นะครับต้องดันขึ้น ลองดูใหม่ ขึ้นละ หลังจากนั้นเราถึงจะยกก้านปัดน้ำฝนแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติไม่ทำแบบนี้ ยกเขาจะติดขอบฝากระโปรงนั่นเอง แล้วก็สองคันนู้นก็เดี๋ยวเอามาล้างนะครับ เดี๋ยวดูดฝุ่นก่อนอันดับแรก เตรียมดูดฝุ่นก่อน เครื่องนี้ก็ซื้อมาตั้งนานแล้วเนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นของฟิลิป แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นถ้าเรากดตัวเนี้ย มันจะสไลด์ปลั๊กเข้ามาเก็บ ถ้ากดตัวเนี้ยมันจะทำงาน ตัวนี้มันปรับความแรงได้ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเรามีนะ แต่ว่ามันไม่ได้เปื้อนอะไรมากมาย ก็เลยใช้ฉีดธรรมดาก่อน น้ำยาล้างรถไม่ต้องห่วง ซื้อมาถังใหญ่อะ ถัง 30 ลิตรอะ แต่ก่อนซื้อเป็นขวดน้อยๆ แล้วก็ใช้ประหยัดไง ตอนนี้คือไม่ต้องประหยัดละ โปะลงไปน้ำยา หายทั่วคัน ลงน้ำยาไว้เรียบร้อยทั่วคัน ก็ขั้นตอนต่อไปฉีดน้ำเปล่า แล้วก็ล้างล้อ ล้อนี่สุดท้ายเลยนะ แล้วก็ใช้น้ำยาที่เหลือสุดท้าย แล้วก็ใช้แปรงขัดด้วยตัวล้อ มันจะมีแปรงเล็กๆ บ้านจะรกนิดนึงนะ เปิดน้ำ ฝาถังก็ล้างนะ โอ้ ไอ้นี่ก็หม่งจัง มันเป็นลูกมะกอก แต่ว่ามันมาคลอดใต้ต้นลำไย โอเค จับผิด จับ ถนัดขวาไง แต่ว่าพอดีไปจับกล้องก็เลย อันนี้ก็เราก็ค่อยๆ ไม่ต้องรีบ ชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกมันก็ได้เนาะ อันนี้แปรงไปซื้อมาจากเน็ต แต่มันน่าจะมีที่นุ่มกว่านี้ ดูทรงแล้ว คือเราล้างแชมพูล้างอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแค่เช็ดคราบน้ำให้มันเรียบร้อยแค่นั้นเองนะ ที่จริงมันมีผ้าผืนใหญ่นะ แต่ไม่ได้ออกมาใช้ เดี๋ยวจะลองมาใช้ก่อน เรียบร้อย ภายในเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อย เหลือแค่เอาน้ำยามาแว็กพวกเบาะพวกอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับ ก็ดูดฝุ่นเสร็จแล้วก็เช็ดเรียบร้อยละ เดี๋ยวแว็กนิดนึง แล้วก็ห้องเครื่อง ก็จะมีน้ำยาล้างทำความสะอาดห้องเครื่องนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันก็ยังไม่เลอะเท่าไหร่ ก็จะหมื่นโลแล้วนะ น่าจะ 7-8 พันโลนะครับ ก็ไม่เลอะเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยใช้เนาะ โอเค เดี๋ยวเซลล์ต่ายนะครับ ก็ขออนุญาตไปทำภารกิจให้มันเสร็จก่อนเนาะ วันหยุดก็ทุกท่านก็พักผ่อนนะครับ มีความสุขเยอะๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ